สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่หมูจะพาทุกคนมาเที่ยวปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ แต่ก่อนจะไปที่ปราสาทหิน พี่หมูมีที่หนึ่งที่อยากจะแวะก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะครับ ที่นี่เลยครับเสาหินบะซ้อภูเขาไฟที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เสาหินบะซ้อบุรีรัมย์ตั้งอยู่ที่บ้านมะค่าโหนตำบลสะเดาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์โดยชาวบ้านขุดเจอโดยบังเอิญ
ครับ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นที่ไอ้นี่เฉยๆธรรมดาเหรอ
เดี๋ยว ครับ
แล้วยังไงคือ
แล้วก็ที่เขา
ขุด
ขุดเอาหนาดินออกที่ก็ ไปเจอหินอย่างนี้แหละมัน
อ๋อครับ
เขามีบริษัทโรงโม่หินน่ะ
อ๋อครับ
เขามาเจาะเจาะแล้วเขาเอาเจาะระเบิด
อืม
เอา
ก็เลยเจอหินอันนี้
ครับ
อืม
มันเป็นธรรมชาติมันยังเอง
อ๋อแปลว่าบริเวณนี้มันก็น่าจะเป็นแบบ
เป็นเหมือนกัน
ประมาณนี้เป็นเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แต่ฟากไปนู่นไม่ค่อยมี
อ๋อ
มีอยู่ทางนู้นไปทางนู้นหน่วยหนึ่ง
เขาเจาะมานานหรือยังครับลุงตรงเนี้ย
เมื่อปี2554ไง
ปี2554
ครับ
อืมครับ
ประมาณ3-4 ปีนี่น่ะ
อ๋อเออเออยังไม่นานลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
คือนายประเทืองครับ
โอ้ลุงประเทือง
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับอยู่ไหนครับนี่
อยู่กรุงเทพ
โอ้
มาเที่ยว
ครับ
มาเนี่ยวัดภูม่านฟ้า
อืม
ภูม่านฟ้าก็เลยแบบแวะมาเที่ยวตรงนี้ด้วย
ครับมาหลายคนแล้วเมื่อกี้เขาเลยไปเที่ยวเขาอังคารต่อ
ครับผม อืม อ๋อของคานคืออะไร
ครับ เขาอังคารก็เป็นเขาแบบเขาพนมรุ้งนี่นะเขาพนมรุ้ง
อ๋อโอเค ครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนเนาะ
เป็น ครับครับแต่ก่อนมันเขาไม่ได้เดี๋ยวนี้น้ำมันเยอะ
ขอ อ๋อน้ำมันเยอะเมื่อก่อนเออถ้าหน้าแล้งมันก็คือลงไปได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้แล้วครับมันอยู่อย่างนี้เสมอมันน้ำมันซึมขึ้นมาขึ้น
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อน้ำมีน้ำซึมด้วย
ครับมันขึ้นทางใต้มันเป็นทราย
โอเค ครับอือฮึ ขอบคุณครับลุงครับสวัสดี
ครับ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 
ลงไปดูกันครับทุกคน ผมเคยเห็นแต่ในสารคดี ไม่คิดว่าเมืองไทยเราก็จะมีแบบนี้ด้วยครับ เสาหินบะซ้อเหล่านี้เกิดจากหินบะซ้อที่เกิดจากการเย็นตัวของลาวาภูเขาไฟนะครับ ลาวาภูเขาไฟที่เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว และเป็นเสาหินที่มีรูปร่างเป็นเหลี่ยม ลักษณะเสาหินบะซ้อบุรีรัมย์มีความสูงประมาณ 1-2 เมตร ฐานกว้างประมาณ 0.5 ถึง 1 เมตร เรียงรายกันอยู่อย่างสวยงามเลยครับ หินบะซอลต์เกิดจากหินหนืดหรือลาวา ไหลมาจากใต้พื้นโลก ลาวาเหล่านี้มีอุณหภูมิสูงถึง 1,200 ถึง 1,300 องศาเซลเซียสเลยครับ ลาวาไหลออกมาสัมผัสกับอากาศเย็น อุณหภูมิของลาวาจะลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ลาวาเกิดการตกผลึกครับผม เกิดเป็นหินบะซอลต์ หินบะซอลต์พบได้ทั่วโลกเลยครับ แต่ในประเทศไทยที่พบมากที่สุดก็อยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับ เช่นจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตาก กาญจนบุรี แพร่ และจังหวัดบุรีรัมย์นี้ มีที่สุรินทร์ ศรีสะเกษ เชียงราย และลำปางด้วยครับ ผมออกเดินทางมาที่ปราสาทหินพนมรุ้งต่อครับ ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงครับ จากที่จอดรถเดินไปที่ตัวปราสาทไม่ไกลเลยครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเข้าก่อนนะครับ
อันนี้เก็บบัตรไว้ยื่นเมืองต่ำนะคะ ไม่ต้องซื้อบัตรใหม่ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
นี่คือทางเข้าทางทิศตะวันออกที่จะนำเราไปสู่ตัวปราสาท และนี่คือบันไดต้นทางก่อด้วยศิลาแลง ตรงนี้เรียกว่าทางดำเนิน ทอดยาวประมาณ 160 เมตร กว้าง 9 เมตร สิ้นสุดทางดำเนิน ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนาคราช สิ้นสุดสะพานนาคราช ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นสู่ตัวปราสาทนะครับ มีทั้งหมด 5 ชั้น พอสิ้นสุดบันไดชั้นที่ 5 ตรงนี้ก็จะเป็นลานโล่งทางเข้าปราสาทครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมปราสาทพร้อมๆกันนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งเป็นปราสาทหินเก่าแก่ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว อยู่ในพื้นที่ตำบลตาเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโบราณสถานศิลปะแบบขอม สร้างขึ้นเพื่อถวายแก่องค์พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย เขาพนมรุ้งและปราสาทบนยอดเขาจึงเปรียบเสมือนเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับของพระศิวะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมกันเลยครับ
เนี่ยทับอยู่หลังประตูครับ อันนี้คือทับหลังอันโด่งดังคือนารายณ์บรรทมสินธุ์เพราะเรานะครับถูกโจรกรรมก่อนปีพศ 2508 นะถูกชำแหละเป็น 3 ส่วนก็คือขวากลางซ้าย แต่ปัจจุบันเราได้แค่ขวากับกลางครับ ซ้ายไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นถ้า 100%หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นะฮะเราติดหัวใจไว้เพราะภาพเดิมของนารายณ์บรรทมศิลป์จะมี 2 ส่วนก็คือส่วนชิ้นขวาชิ้นเล็กกับชิ้นซ้ายเต็ม 2,000 นะฮะ502 กลุ่มอาจารย์มานิตวลีโพดมท่านมาเก็บภาพไว้คือด้านบนนะครับ แต่ปัจจุบันคือด้านล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย 2,502 มาเก็บภาพ 2,508 ไปเจอชิ้นขวานี้ที่ร้านขายของเก่าแถวๆประตูน้ำกรุงเทพครับนะส่วนชิ้นกลางศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศกุลทรงพบข้าวที่สถาบันศิลปะชิคาโกประเทศอเมริกาใช่นะครับ แต่ชิ้นซ้ายเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน เพราะความสมดุลเนี่ยซ้ายขวาจะเป็นเหมือนกัน คือจะมีลิงสองแม่ลูกเนี่ยกอดกันยิ้มแฉ่งมีครุฑเนี่ยซึ่งเป็นเทพพาหนะขององค์นารายณ์ยุทธนาค มีใบหน้าของนาคการไข่พวงอุบะนกแก้วซ้ายขวานะครับจะมีในส่วนนารายณ์บรรทมศิลป์นะครับตะแคงขวาพระแม่ลักษมีเทวี มีพญาอนันตนาคราชมีมกรนะครับและดอกบัวทองคำก็จะผุดออกมาจากสะดือมีพระพรหมผู้สร้าง มีนกเนี่ยขนาดใหญ่คือนกหัสดีลิงกำลังคาบช้างอยู่ เขาบอกว่าเมื่อโลกและจักรวาลเต็มไปด้วยความชั่ว องค์พระศิวะจะมาร่ายรำเราเรียกศิวะนาฏราชในจังหวะที่เร่าร้อนรุนแรง ซึ่งจะมีองค์พระพิฆเนศเนี่ยนะซึ่งเป็นบุตรของท่านเนี่ยบูชาอยู่ฝั่งขวามือของเราด้วย แสดงว่าที่นี่บูชาทวยเทพทั้งปวงนะครับนะอำนวยชัยให้พรสูงสุดนะครับ องค์พระศิวะนะครับเมื่อโลกและจักรวาลเต็มไปด้วยความชั่วนะท่านร่ายรำจังหวะที่เร่าร้อนรุนแรงดวงตาที่ 3 จะเปิดครับตรงกลางนะ เป็นไฟบรรลัยการเผาโลกและจักรวาลนั้นให้เป็นจุล หลังจากนั้นไปพักครับ จะเป็นหน้าที่ขององค์นารายณ์เนี่ยไปบรรทมที่เกษียรสมุทรและนิมิตเรื่องโลกและจักรวาลและคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง หลังจากนั้นนะครับ ดอกบัวทองคำก็จะผุดออกมาจากสะดือ เราเรียกศัพท์ทางวิชาการว่าวิษณุอนันตสายินปัทมนาภะนะครับนะออกมาจากสะดือปุ๊บนะครับ ดอกบัวเบ่งบานก็จะเป็นพระพรหมผู้สร้างโลกและจักรวาลต่อไป ตามนิมิตขององค์พระนารายณ์ครับ เพราะฉะนั้นศิวะ ผู้ทำลายความชั่ว พระพรหมผู้สร้างและนารายณ์ผู้ปกปักรักษาจะเห็นชัดเจนที่สุดที่ปราสาทพนมรุ้งนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นลักษณะของบริเวณที่เป็นการอำนวยชัยนะให้พรสูงสุดในส่วนทวยเทพทั้งปวงนะเพราะอะไรครับ เพราะนอกจากในส่วนของสามเทพที่เป็นสีวลึงแล้ว ถ้าเห็นสัญลักษณ์ของดอกบัวแปลกหนีที่ไหนนะครับ ก็จะเป็นการบูชาทวยเทพชั้นรองทั้ง 8 ทิศ ซึ่งตอนนี้สายมูกำลังตามเราก็คือด้านทิศเหนือเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเรื่องมอบความมั่งคั่งร่ำรวยให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกบัวแปลกดิบจะมีทุกจุดฮะด้านในตรงนี้ก็มีจะเป็นเทพด้านทิศตะวันออกก็คือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณทิศตะวันตก พระวรุณทรงนาคทิศเหนือท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณทรงโคชสีทิศใต้ พระยมยมทูตยมบาลทรงกระบือ ตะวันออกเฉียงเหนืออีสานทรงโคตะวันออกเฉียงใต้ พระอัคนีเทพแห่งไฟอยู่ด้านนี้ครับทรงแรดซึ่งมีพลังมากนะเร็วดังสายลมตะวันตกเฉียงเหนือพระพายทรงม้า และตะวันตกเฉียงใต้พระนิรติติเกี่ยวข้องกับกลโกงอุบายต่างๆ ทรงรากสดหรือยักษ์ทศกัณฐ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการบูชาที่นี่เป็นการอำนวยชัยให้พรสูงสุดตามความเชื่อนะสุดท้ายนี้นะครับมีข้อสงสัยอะไรกับผมไหมครับผมมีข้อสงสัยมีปัญหาอะไรไหมเอ่ย
อยากรู้มันหายไปตอนไหนฮะ
หายไปตอนไหนก่อน 2508 ครับท่าน
แล้วทำไมถึงหายไปอ่ะตอนที่หายไป
จริงๆผมต้องถามว่าใครเป็นคนขโมยโบราณวัตถุฮะ
เออ ไม่มันหายไปในช่วงสงครามหรือว่าอะไรยังไง
สงครามมีช่วงสงครามเขมร3ฝ่ายครับท่านและสงครามเวียดนามด้วยเป็น2ชุดเลยนะที่บอบช้ำกับบริเวณนี้ทำไมฮะ คนสมัยแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านเป็นคนขโมยชาวบ้านนี่แหละเป็นคนขโมยแต่มันมีออเดอร์มาออเดอร์บอกว่าอยากได้อันนี้ชาวบ้านบอกตามหาและชาวบ้านที่ไหนฮะทุกจังหวัดบริเวณที่เป็นตะเข็บชายแดนก็คือสระแก้วบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีครับเอาไม้ไผ่เนี่ยแบกไปซึ่งพ่อผมก็จะเป็นหนึ่งในทีมงานนั้น
คุณอยู่แถวนั้นป่ะ
<laughs> ผมทราบดีเพราะบอกว่าเอาไม้ไผ่เนี่ยไปงัดทำไมอ่ะเอาเหล็กได้ไหมเอาเหล็กไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นเหล็กเนี่ยจะทำให้ในส่วนของโบราณวัตถุมันจะแตกหักมากกว่าเดิมเพราะนี่เอาไม้งัดงัดงัดช่วยกันงัดไปเพราะผมบอกว่าถ้าเต็มแผ่นเนี่ยเหมือนนารายณ์บรรทมสินธุ์เต็มแผ่นเป็นลักษณะนี้นะครับราคาขายในอดีตเนี่ย
เสียหาย
50,000 บาท นะ
อืม
2,510 พ่อบอกว่าทองเนี่ย1บาทแค่400เพราะฉะนั้นเนี่ย50,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าต่อเนาะเรื่องของนะ ครอบครัวเนี่ยพอจะได้มีเงินค่าใช้จ่ายต่อไปเรื่อยเพราะเนี่ยคนแถวนี้แหละชาวบ้านนี่แหละเป็นในส่วนของพยานปากเอกกับเราว่าปัจจุบันเนี่ยท่านไปขโมยตรงนี้นะและกรมศิลปากรนะนักโบราณคดีก็ไปสืบค้นต่อเป็นวงกว้างๆว่ามีโบราณวัตถุชิ้นไหนที่หลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นผมฝากทุกท่านนะครับนะให้หันกลับมารักและก็หวงแหนขออนุญาตครับ
มีคำถามฮะ
ยินดีครับ
แล้วทำไมไม่จำลองให้มันเหมือนก่อนรอที่จะเจอของจริงเพราะอะไรฮะ
ใช่เนี่ยไม่ทำให้เต็มแบบอย่างนี้
ก่อนหน้านี้โซเชียลมีเดียยังไม่มาเพราะฉะนั้นกรมศิลปากรบอกว่า
เออ เออ เออ
ถ้าได้โบราณวัตถุชิ้นไหนไม่เต็ม ให้เอามาติดที่เดิมก่อนนะ เพราะให้เป็นลักษณะก่อนตาต่อตาปากต่อปากกระจายข่าวกันไปทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนำชิ้นจริงมาติดให้เห็นนะครับ
วันนี้ถือว่าผมโชคดีมากครับ มีพี่ไกด์ท้องถิ่นมาบรรยายให้ความรู้ ซึ่งเป็นความรู้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ อันนี้คือดีมากๆเลยครับ และวันที่ผมมานี้เป็นวันที่ฝนตกพอดีครับ ก็ได้บรรยากาศที่สดชื่นมากๆเลยครับทุกคน และผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ